บางคนนี่เขายังรอนเลหรือเขาไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าเราโมเป็นตัวแกนเป็นนายหน้าขายอะไรลูกค้าไม่ก่อนใช่ไหมเราเอาดวงตาเป็นสิ่งสําคัญใช่ไหมเราเอาดวงตาเราปลอดภัยไว้ก่อนอเรื่องเงินทองน่ะไม่เท่าไม่ใช่ไหมตราบใดที่เรายังหาได้น่ะใช่ค่ะตุ้ตี้ฮุมากใช่จริงๆตราบใดที่เงินทองนี่เออเรายังโอกาสที่เรายังหาได้แต่ดวงตานี่มันจะไม่ได้แล้วเราจะหาหาแบบนี้เนี่ยมันไม่ได้แล้วถ้าเราสูญเสียไปเนี่ย คือเหมือนกับสนิทเลยอยู่ในโลกมืดเลยรู้สึกแสบตาแล้วก็มีน้ําตาไหลแต่พอดีก็ได้มีผู้มาแนะนําเกี่ยวกับตัวยาคอนแทคลองลองกินเองสามารถสัมผัสได้นะครับ<ช>กินสองเม็ดแรกจะมีความรู้สึกว่าสบายตาไม่ความแสบในตานี่รู้สึกว่าจะลดลงลดลงมาก<ช><ช>ความผ้ามัวของสายตานี่ก็ ดีขึ้นก็ดีขึ้นนะมองชัดเจนอ๋อค่ะประทับใจมากเลยนะคะก็ถ้ามีคะแนนให้ดีคอนแทคสักสิบคะแนนท่านอาจารย์ให้เท่าไหร่คะครับผมให้เต็มเราเห็นผลชัดเจนเลยครับที่ว่าที่เป็นเหมือนวันขาวข้างๆเนี่ยจะมองจะหายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าสายตาเราจะมองข้างกว้างขึ้นค่ะตอนที่เป็นนะคะทุกท่านมีการตเนื้อนีแอนิเมะนรือป่าคะมีอาการปวดตาแล้วก็แสบตาน้ำตาไหลตลอดค่ะค่ะ แล้วก็เวลานั่งรถอย่างนี้โดนโลมก,ก็น้าตาก็จะไหลแลวในตาของป้าก็จะเคืองมากเลยค่ะมันจะแดงสองข้างเลยค่ะอ๋อค่ะค่ะพอไปทานวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเคืองพอวันที่สองก็รู้สึกน้ำตาไม่มีน้ําตาไม่ไหลยหยุดไหลก็ก็ดีขึ้นแล้วก็ที่สัมผัสว่าสัมผัสได้ว่าเห็นผลชัดเจนก็ประมาณหกเม็ดใช่ใช่ค่ะทานไปหกเม็ดก็รู้สึกปกติแล้วก็ดีขึ้นทุกวันนี้ก็ไปไหนมาไหนก็คือ ไม่ไม่ปวดเหมือนแต่ก่อนดีใจมากที่ได้มาเจอตอนนี้เป็นนับว่าเป็นบุญของป้า่อนทางงนมีดานยังไงบ้างคะตาวมม่าตาบัวมองก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหรนะ่้วเห็นบ้ามีน้ำตาออกด้วยใช่ใชประมาณกี่วันคะัที่ทานไปแล้วก็สำคัญนะไปสองสามวันนี่แหละคือคนที่จะทานดีคอนแทคนะครับอาการคือตาจะแดงนะครับจะแสบเคืองตานะเวลาขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยน้ำตาไหลตลอดนะครับเวลาโดนลมนี่ก็ แคนตาตะอบมากเลยครับตอนนี้ก็ตอนที่ส่งครั้งแรกค่ะคณตาจะแดงมากแี่คิว่าตอนนี้ค่ะคณตามีอาการตาใสขึ้นแล้วอาการที่ตาแดงก็คือหายไปแล้วน้ำตาคะหยุดไหลตั้งแต่สัมผัสได้ที่าทานประมาณกี่กล่องคือน้ำตาหยุดไหลประมาณสักสองกล่องครับคือสัมผัสได้เลยว่าโอเคเลยครับดีคอนแทคช่วยได้จริงๆครับ ใครมีปัญหาสายตามาทางนี้นะคะเรื่องปัญหาตามัวเป็นเรื่องใหญ่นะคะวันนี้พวกมีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนํานะคะเป็นผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคนะคะแล้วก็มีลูกค้าตัวจรงิงเสียงจริงที่ทานแล้วก็เห็นผลจรงิงๆนะคะเดี๋ยววันนี้ให้ลูกค้าเล่าให้ฟังนะคะว่าเห็นผลยังไงนะคะค่ะก่อนทานพี่วันนี้มีปัญหาสายตาไงจ๊ะแสบตาตามตามวแล้วก็ะอะไร ใช่ไหมคะผ่ามาแล้วแจบแล้วแต่อย่างที่ผ่าแล้วเป็นไงบ้างก็ยังมัวอยู่นิดหน่อยอ่ะเล้วก็เลยสั่งดีคอนแทคอ๋อค่ะแล้วหลังจากที่ทานนะคะเป็นไงบ้างดีขึ้นค่ะดีขึ้นชัดขึ้นดูทีวีไม่ต้องใส่แว่นอ๋อค่ะนิตาก็ไม่ไหลอ๋อค่ะแล้วทานไปประมาณสักกี่วันนะคะที่ัมผัสได้ประมาณหกเจ็ดวันนี่ค่ะื่อสักครู่นี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่ทานผลิตภัณฑ์ตัว ดีคอนแทคนะคะแล้วสายตามองชัดขึ้นนะคะทุกท่านนะคะ mm hmm. เรียกได้ว่ามีความมั่นใจนะคะในสินค้าและแต่วันนี้นะคะพวกจะมาตอกย้ำนะคะผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะว่าวิธีการดูของแท้ดูยังไงะคะมาฟังกันเลยค่ะตัวดีคอนแทคตัวนี้นะคะเป็นกล่องสีทองนะคะเป็นสารสกัดสมุนไพรธรรมชาติปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมีอยอแล้วก็จัดจำหน่ายมาแล้วสิบปีค่ะการันตีให้เลยนะคะแล้วบุกค,ะคะ่ะก็เป็นคนที่มีเคสเสียงจากผู้ใช้จริงเยอะมากๆเลยนะคะใครที่ได้ติดตามช่องพวกอยู่นะคะก็จะเห็นว่าพวกเป็นค,คนที่ลงพื้นที่จริงนะคะคแล้ว เสียงนะคะจากผู้ใช้จริงยืนยันนะคะดีคอนแทคดีมากๆนะคะจะช่วยในเรื่องนะคะสายตาพร่ามัวแสบเคืองคันตาน้ำตาไหลนะคะเป็นต้อชนิดต่างๆนะคะวุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะดีคอนแทคนะคะจะช่วยฟื้นฟูอาการเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะคะดูจากเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะวันนี้นะคะพวกจะมานะคะแนะนํานะคะว่าก่อนที่เราจะทานผลิตภัณฑ์อะไรเข้าไปในร่างกายเราจําเป็นจะต้องทราบถึงข้อมูลอะไรบ้างนะคะหนึ่งเลยนะคะ การดูสินค้าของแท้ของปลอมดูยังไงนะคะท่านหลายๆท่านคงจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะทำไมถึงบอกว่ามีสินค้าปลอมนะคะ เพราะว่านะคะเนื่องจากตัวดีคอนแทคเนี่ยทานแล้วเห็นผลแล้วดุกหนักมากๆนะคะก็ทาให้นะคะผู้มีอาชีพเนี่ยนะคะอยากที่จะทําสินค้าลอกเลียนแบบแล้วก็จะจําหน่ายราคาที่ถูกกว่านะวันนี้นะคะแนะนำนะคะทุกท่านสังเกตได้เลยนะคะว่าสินค้าตัวไหนเป็นของแท้และของปลอมแต่มั่นใจได้เลยนะคะสั่งกระปุกของแท้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะวิธีการสังเกตของแท้ดูอะไรบ้างตัวดีคอนแทคจะเป็นกล่องสีทองแบบนี้นะคะสีทองแบบนี้เลยนะคะสีทองแบบนี้นะคะแล้วจะมีพลาสติกนะคะ ซีนไว้อย่างแน่นเลยนะคะจะไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้นนะคะอ่าทุกท่านด้านแรกนะคะผ่านไปแล้วนะคะและอีกด้านหนึ่งนะคะและอีกจุดสังเกตจุดหนึ่งะคะก็คือตัวนี้เลยค่ะสําหรับตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า QR Code นะคะ QR Code สําคัญมากๆในการดูสินค้าของแท้นะคะเพราะว่า QR Code ตัวนี้สามารถเช็คได้เลยเวลาที่เราเอาไปยิงกับทางบริษัทนะคะ จะขึ้นและแจ้งเลยว่ารหัสตัวแทนคนไหนนะคะเป็นคันเป็นผู้ที่เบิกสินค้าออกจากสำนักงานใหญ่ถ้าสินค้าไม่มีบาร์โค้ดนะคะไม่มีที่มาที่ไปนะคะฟันธงได้เลยนะคะว่าเป็นของปลอมอย่างแน่นอนค่ะในจุดถัดไปนะคะเรามาสังเกตตัวโฮโลกร,รมตรงนี้นะคะจะเป็นโฮโลกร,รมกลมๆตรงนี้นะคะซึ่งจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะเขียนว่า ดีเน็ตเวนะคะเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวด c o n t a c t ตัวนี้นะคะจะจำหน่ายโดยบริษัทดีเน็ตเวิร์กเวิร์ไวสำหรับออยนะคะจะอยู่ด้านหลังกล่องนะคะเลขออยระบุชัดเจนนะคะเราได้รับการยืนยันและรับรองจากออยค่ะมั่นใจได้เลยนะคะเป็นสินค้าที่ปลอดภัยนะคะเป็นสารสก,กัดสมุนไพรธรรมชาติ100%ค่ะ ถ้าทุกท่านจะได้มั่นใจด้วยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้ากับพุกนะคะยังไงก็ได้ของแท้แน่นอนนได้ของดีไม่หมดอายุด้วยนะคะไม่มีหมดอายุมีลถใหม่มาตลอดเลยนะคะจากจุดสังเกตเหล่านี้นะคะก็ทําให้ท่านมั่นใจในระดับหนึ่งนะคะว่าจะได้สินค้าที่ดีและของแท้นะคะพว,พวกจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะสําหรับคนที่นะคะยังไม่เคยทานนะคะให้ตัดสินใจซื้อนะคะมีอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องดูนะคะก็คือตัวแทนจําหน่ายนะคะตัวแทนจําหน่ายที่ถูกต้องนะคะจะต้องได้รับบัตร sm อย่างนี้ค่ะบัตร sm นะคะ นักธุรกิจจะต้องผ่านการอบรมนะคะหรือว่ารียกเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านข้อมูลผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนํากับลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะคะสําหรับใครที่ไม่มีบัตร SM นะคะทุกท่านค่ะต้องซื้อนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้ผ่านการอบรมเขาจะให้ข้อมูลลูกค้าท่านได้ยังไงค่ะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าสั่งซื้อสินค้าดีคอนแทคก,กับพุกนะคะได้สินค้าของแท้แน่นอนนะคะเพราะว่าพวกนะคะได้รับบัตร SM เป็นที่เรียบร้อยแล้วและไม่เพียงแค่นั้นนะคะพวกนะคะยังเป็นโค้ดประจําสํานักงานใหญ่และนะคะลงพื้นที่สัมภาษณ์ลูกค้าจริงนะคะวันนี้นะคะเรามีภาพนะคะเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะว่าเรามีการลงพื้นที่จริงนะคะค่ะจากจอด้านหลังนะคะนี่นะคะก็เป็นเคสประสบการณ์จริงที่พวกลงสัมภาษณ์ลูกค้าท่านอาจารย์พรชัยอยู่จังหวัด ท่านนี้นะคะก็มีอาการแสบตาเครื่องตาน้ำตาไหลนะคะทานผลิตภัณฑ์ตัวดีคอนแทคเพียงแค่2เม็ดแรกนะคะสัมผัสถึงการเปลี่ยนแปลงการแสบเครื่องหายไปแล้วก็สายตาเริ่มมองชัดขึ้นประทับใจนะคะอันนี้ก็เป็นเพียงแค่เคสตัวอย่างเคสเดียวนะคะแต่จริงแล้วพวกเาเป็นคนที่มีเคสเยอะที่สุดแล้วนะคะแล้วก็เราลงพื้นที่จริงลูกค้าเรานะคะตัวจริงเสียงจริงไม่มีการว่าจ้างอย่างแน่นอนนะดีคอนแทคค่อนข้างดังดังมากๆนะคะแล้วก็เป็นสินค้านะคะที่ตอบโจทย์สําหรับคนที่มีปัญหาสายตาไม่ว่าจะเป็นสายตาพร่ามัวแสบเครื่องคันตาน้ำตาหล ต้อลมต้อหินต้อกระจกปุ้นในตาเสื่อมจอประสาทต,ตาเสื่อมนะคะแล้วการฟื้นฟูค่ะจะเห็นผลยังไงนะคะสามารถที่จะโทรมาติดต่อวุกได้เลยนะคะโทรมาได้เลยนะคะตามเบอร์ด้านล่างนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะก่อนที่จะปรับราคาโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะค่ะสําหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะดีคอนแทคอาหารเสริมสําหรับดวงตาเพื่อสุขภาพดวงตาที่ดีในทุกๆวันยืดระยะเวลาดวงตาของคุณ ไปอีกนานเท่านา